ตอนนี้เราถึง จุดที่เราจะมาเดินเทรลกันแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปดูอันนี้กัน อันนี้ไม่มีรูปใช่ไหม นี่ต้องไปในนี้นี่ดูรูปของอันเก่าอันนี้ นี่เราจะเดินไปตรงนี้กันนะคะ
เขต Arch Trail
Delicate Arch Trail เดี๋ยวเราให้พี่หัวนำไป ผู้ศึกษาเส้นทางมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
One way 2.5 กิโลเมตร
2.5 กิโลเมตร อุ้ยขำๆ สตีฟไหมพี่หัว
อ่า480ฟุต
โอเค
uphill
แต่ตอนนี้อันที่กลัวกว่าระยะทางแล้วก็ความชันเนี่ยก็คือ heat นะคะ
ก็
ตอนนี้อากาศก็น่าจะประมาณ เมื่อกี้เราเช็คมาเท่าไหร่กันนะ 34 องศาเนาะ
ค่ะ
34 ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบไม่มีแดดก็ไม่แย่นะ แต่ว่า ที่เมื่อกี้ลงไปจุดชมวิวต่างๆก็คือ <laughs> ร้อนมาก โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือ ถ่ายให้เห็นว่าเหมือนเรากันมากันคนละที่นะคะ คนละอากาศ พี่หัวก็คือ กลัวผิวเสียมากจุดนี้ ส่วนอีนี่ก็คือกลัวแค่หัวร้อน <laughs> ดำไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ว่าทา sunblock มาแบบว่าหนามาก
กลัวแมลงกัดด้วย
อ๋อ เออ พี่หัวไปไหนก็โดนกัด อันนี้เพราะว่าเลือดหอมค่ะ
โอ้
เลือดสาวก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหอมนิดนึง <laughs> แกงพี่หัวเดี๋ยวโดนด่า นี่อ่ะให้ดูข้างหลัง
กัดแล้วก็ยังบวมอีกต่างหากนะ
เอานางบ่นนางบ่น <laughs> โอเค อันนี้เรากำลังเดินไป
เออไปกลับ5 กิโลนะ
ไปกลับ 5 กิโล โอเคค่ะ อุ๊ย อันนั้นมีเสียง
ขาไปทางเดินขึ้น ขากลับทางเดินลง
โอเค พี่หัวอุ้มหนูไหมอ่ะ <laughs>
ตัวจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อม
เฮ้ย พี่หัว อันนั้นมันคือนกอะไรอ่ะ
อีกา
กา <laughs> เราก็อยากแกงกานะคะ แกงพี่หัวคนเดียวพอแล้ว
ไม่อร่อยแก่แล้ว
ไม่ <laughs> เหนียวหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เคยชิมมันไม่รู้
เฮ้ย ยังไม่ถึงครึ่งเลยถอนหายใจทำไมเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอย่างคนนู้น ก็ชันอยู่ มา อันนี้ ก็หลังจากที่ ข้ามเนินมาสัก 2-3 เนินแล้วนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง นี่ก็ เหงื่อออกหนักมาก ลมไม่มีเลยอะ
เออ
น้อยมาก
แต่แดดก็ไม่แรงมาก
ซึ่งแปลว่าเราคิดถูกแล้วค่ะที่เรามาเวลานี้ ตอนแรกเราตั้งใจนะคะว่า เราจะมาเดินกันตั้งแต่ตอนมาถึง แบบบ่ายสองบ่ายสามแต่ก็คือ เห็นจากสภาพอากาศแล้วก็ แดดเราเนี่ย เราก็เลยเลือกที่จะรอให้มันเย็นกว่านี้หน่อย 4-5 โมงกำลังดีเนาะ ไม่งั้นแบบไม่ไหวค่ะ อาจจะ40 องศาได้ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปเนินนี้นะคะ เนินบนนี้ ไปกันต่อ เฮ้ย ก็จะเริ่มมีเสียงหอบ จาก ผู้เริ่มเดินเทรลคนอื่นๆ ถึงชันแต่ก็เดินไม่ยากนะคะ มันมีขั้นให้ปีน แต่ก็เหนื่อยอยู่ดีนะ ทางยังอ่ะพี่บัว
อ่ะอันนี้ไม่รู้นะครึ่งทางยัง
คือมันยังดูแบบ ยังอีกสูงมากเลยอ่ะ
โอ้ ยังรีบๆอยู่เลยไม่เห็นตัวคนอ่ะ
ชันและสูง แต่ก็ถือว่า ยังเดินไม่ยากอยู่ ไม่ได้แบบ ถึงขนาดต้องปีนป่ายอะไร แต่ฟังจากเสียงหายใจแล้วก็คือ น่าจะรู้ว่า เหนื่อยเดี๋ยวหันไปดูพี่บัวก่อน โอ้ยวิวข้างหลังสวยมาก อะไรนะหันไปดูหน่อยสิ ดื่มด่ำกับธรรมชาติหน่อย
โอ้ย เราเดินมาไกลขนาดนี้แล้วเหรอ
อ่ะไปต่อค่ะ ยังอยู่ อีกยาวไกลมาก แล้วก็ ไม่มีทางลาบแล้วตอนนี้ <laughs> ขึ้นอย่างเดียว โอ้ยแต่ก็ถ้าได้ยินเสียงลมก็คือ เราสูงพอที่จะมีลมช่วยแล้วนะคะ อันนี้ก็คิดว่า น่าจะ ใกล้ถึงแล้วมั้งนะคะ เพราะว่า ถ้าดูจากข้างหลังก็คือ เราก็มาสูงแล้วเหมือนกัน เราก็จะไป เดินต่อ ทางไหนดีก็มีการหลงงงๆเบาๆ อ๋อโอเคเจอละ ด้านไหนพี่บัว ค่ะ ตอนนี้ใส่แว่นคือ ช่วยกันทรายได้มาก แดดไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรา เดินมาตอนเย็นแล้ว แต่คือลมพัดทีคือทรายแบบว่าฟุ้งเลย ไหนดูพี่หัวดิ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs> มีเรื่องสวนกับฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาบอกว่า almost there ดีใจมาก <laughs> ทำไมมันสั้นไปเนาะพี่หวยจริงๆแล้วมันน่าจะชันกว่านี้เนาะ
ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
ฉันเดินกลับอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
อันนี้ยังไม่ใช่นี้นะคะ มันจะต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบ โค้งๆเหมือนครึ่งวงกลมแล้วก็ มีรูตรงกลางอย่างนี้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเดิน เลาะขอบเล็กๆอันนั้นไปนะคะ ที่ตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยถึงแล้วเหรอเพราะดูเหมือนไม่มีทางเดินแล้ว <laughs> แต่จริงๆก็คือมีทางเดินนี่ เราจะเดินเลาะลงไป แต่ที่มีคนเสื้อแดงโผล่ออกมา วิวข้างหลังก็คือสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เดินก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตกไปก็ ไม่น่าจะไหว แล้วทำไมเราไม่เดิน อ่ะแป๊บนึง
เราไม่ทันแล้ว
ได้อยู่นะ เมื่อกี้นะคะ จากการ struggling ไม่รู้จะปีนขึ้นไปทำไม ข้างตรงนี้คือเหว อันนี้ก็ตกไปก็ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าใกล้ถึง finish line แล้ว ใกล้เราจริงด้วยอ่ะ ขอหมุนให้ดูข้างหลังนิดนึง ทางที่เราจะไปนะ อันนี้เลย ใช่ข้างหลัง เราจะเดินเลาะขอบหินไป ก็จะดูหวาดเสียวนิดนึง อ๋อ นี่เขามีบันไดให้ <laughs> เราไม่ต้อง เลาะ ขอบเขา ให้เสี่ยงนะคะ เดี๋ยวจะพลิกไปให้ดู ว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะ อันนี้ด้านหน้า ฟลิปกล้อง อันนี้ก็ห้ามตกนะคะ ตกลงไปก็จะเจ็บตัว เป็นแผล อุ๊ย อันนั้นก็สวยนะ มีช่องแล้วก็น้องๆนั่งพักกันอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ สวยจัง บางทีมัวแต่เดิน มองทางข้างหน้าเนาะ จริงๆข้างทางคือแบบ สวย พี่หัวจับหนูหน่อย มือเปียก นี่จะปีแล้วนะ อยากได้ทางยากไง อันนี้รู้สึกเหมือนแบบเล่นเกมฮิวโก้แบบ ช่อง 7อะ ที่แบบว่า พี่โมนา ถ้าเกิด กดเลขผิดก็คือตกเขาไปเลย อันนี้เหมือนมาก ที่เราเดินอยู่ตอนนี้ เราก็ถึงแล้วนะคะ นี่ ถึงสักที โอ้ my god สวยมาก อันนี้ก็จะเจอคนเยอะหน่อยนะคะ สวยมาก ถึงแล้ว สักพักแล้วถ่ายรูปแต่ตอนนี้คือฝนตกเม็ดใหญ่มากจ้า เลยไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายตรงนู้นเลย It's raining. Oh my gosh. <laughs> ถามกันพี่หัวไปต่อไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ พี่หัวบอกว่ารอให้ฝนหยุดงี้ ดูใจสู้ปะล่ะ ก็คือนางบอกว่านางชุดนางพร้อม นางไม่กลัว ก็คือไป เราก็จะไปกัน เราก็จะไปกันนะคะ Who cares งี้ พี่หัวบอก
ก็มันแค่ไม่เท่าไหร่เองอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องตากฝนอ่ะ
โอเค คือเพราะว่าถ้าเรากลับไงแล้วเราก็ตากฝนอยู่ดี แล้วกว่าเราจะมาถึงนี่ก็คือเดินกันมาไกลมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้คุ้มงี้
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ คือ แจนเนี่ย
อ๋อเหมือนทางนู้นนี่ลงง่ายสุด
ก็ ไม่ได้เอาชุดมา เอาทางไหนนะ อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะหาทาง ถึงแม้ว่าฝนตกแต่เราก็ยังจะหาทางไป เดินไปถ่ายรูปกับตรง Delicate Arch กันนะคะ เพราะพี่หัวบอกว่า เดินกลับยังไงก็เปียกฝนอยู่ดี สู้มาก โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน แต่ขากลับก็ต้องระวังนะคะ กลัวจะลื่นมาก
โอ้ ขากลับนี่นะ
Pretty far away, but it
ใช่
ชอบใจพี่หัวตรงนี้นะคะ เอาระวังลื่นพี่หัว มันเป็น slope เนอะ ก็คือฝนตกนางก็ไม่หวั่น
อยู่พูดจนฉันเริ่มกลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไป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  เดี๋ยวนะ ต้องเดินไปทางนี้ป่ะ
เออ
น้องว่าเดินล้อขอบดีกว่า แต่น้องแค่กลัวว่ามันจะลื่นพี่หัว
ใช่พี่ก็เลยหยุดไงมันเริ่มเปียกแล้วไง
อ่ะเอาไง
เอาไง
มันไม่ไอ้นี่อ่ะ แต่ตรงเนี้ยมันสูง ต้องเดินลง เดินลงมาทางนู้น
หรือว่าเราเปลี่ยนใจเราเดินกลับไหม
เอาไง
กลับเปลี่ยนใจ
อ่ะเปลี่ยนใจอ่ะกลับกลับ
ฝนตก
อ่ะตอนนี้เราก็เดินกลับกันแล้วนะคะ แบบระมัดระวัง เพราะว่า ฝนตก แล้วก็จะเห็นว่าทางมันลื่นมาก ด้วยความที่มันแบบ มันเป็นภูเขาหินแบบดินไม่ค่อยแข็งดีด้วยอ่ะ มันก็จะแบบ muddy muddy หน่อย เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวทางลงมันจะแบบ มีความ slope มาก นี่นะคะ แล้วก็ จบ trail กันไปด้วยความเฉอะแฉะ แต่ก็ฟินนะ
ว่าจบด้วยความเย็นสบายแล้วนะ
นี่ไหนไหนไหนปบมือให้กับ positive vibe หน่อยค่ะ
หลังจากร้อนมาตลอดทางขากลับเย็นสบายไง
ถูกต้อง อันนี้สิ่งที่เราทำกันอยู่นะคะ ก็คือ ฝนหยุดตกค่ะ พี่หัวก็เลยชวนกลับไป Arch อีกรอบนึง <laughs> ดีนะยังเดินกลับไปไม่ไกลมาก แต่เราก็คิดอยู่แล้วค่ะว่า ด้วยความที่ภูมิประเทศเป็นแบบเนี้ย อากาศมันจะแบบสวิงมาก แบบ สามารถอยู่ดีๆก็แบบแดดออกฝนตกอะไรอย่างเงี้ย แบบภายใน1 ชั่วโมงอาจจะมีหลาย สภาพอากาศอะไรเงี้ยค่ะ แต่เมื่อกี้คือฝนเม็ดใหญ่มากจริงๆ เราตอนแรกเราก็ว่าจะไม่สู้ละ แต่ตอนนี้ข้อดีก็คือว่า มันไม่มีคนอยู่ที่ Arch แล้ว เพราะว่าเราเป็น <laughs> สองคน น่าจะสองคนสุดท้ายที่เดินกลับออกมา
ใช่
นี่ ว่าไงนะคะพี่บัว
พื้นแห้งเร็วมาก
อ๋อ เออจริงด้วยอ่ะ อ๋อนั่นไง อ๋อปรากฏว่ามีคนสองคนนั้นอะที่เขาแบบ เดินสวนเราไป
นี่ลงจากทางไหนวะ
ลงจากทางขวา ลงจากทางนี้ ถูกปะ
เออ
เฮ้ยแต่จริงๆลงทางนั้นก็ได้นะ
เออไป
อ่ะ เราก็จะไป Arch แบบ ไม่ต้องเบียดกับคนนะ พื้นแห้งเร็วมากจริงว่ะพี่หัว เพราะหินมันร้อนมากอ่ะ นี่ให้ดู เมื่อกี้คือแบบเปียกเลยอ่ะ นี่คือแบบ แห้งสนิท จริง แต่มันร้อนนะแบบเนี่ยแบบจับเนี้ยยังรู้สึกเลยว่าร้อน เราก็กลับมา Arch อีกรอบหนึ่งโดยที่ สภาพเหมือนไม่มีฝนตกเกิดขึ้น
เออทั้งๆที่เม็ดใหญ่มากเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้คือตรงนี้คือแบบเปลี่ยนสี เปียกและเฉอะแฉะนะคะ แต่ด้วยความร้อนของมันอะจันว่า
เออ
คือมันร้อนมากๆอะไรเงี้ย นี่แล้วก็ตอนนี้ข้อดีคือ again ไม่มีมนุษย์ เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้อย่างสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะรอให้ สมาชิก4คนนี้เขาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ Arch เป็นของเรา
<laughs>
สวยไหม
สวย
<laughs>
เสียวด้วย
เสียวด้วยเหรอ เออใช่ มันเป็นแบบเหมือนแบบ slope ลง
ไม่อยากจะมองลงไปถึงแม้พื้นจะสวย
เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังนะคะ นี่ให้ดูวิวข้างหลังตรงนี้ สวยมาก
เออ
นี่สวยมากจริง แต่ก็ต้องแบบระวัง เพราะว่าคือ slope ก็คือลื่นฟรึดลงมาเลย สวยมาก โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินกลับกันแล้วนะคะ หลังจากที่เดินไปเดินกลับ2รอบ อากาศเริ่มมาตั้งแต่ร้อนมากแผดเผานะคะ
ฝนตกเม็ดใหญ่
จน ฝนตกเม็ดใหญ่ถูก
จนกระทั่งมันแห้ง
<laughs> เราก็อยู่ตรงนี้
โอโมเซ
อันไหนให้พี่หัวสรุปหน่อยเป็นยังไงบ้าง สวยไหม
สวย
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้ม ขากลับนี่กำลังอากาศดีตอนนี้เพราะแดดไม่ร้อน
ใช่ ตอนนี้กี่โมงนะ ตอนนี้
มอง
กี่โมงนะ 6 โมง 6:50 ประมาณนี้
เออ
ก็คือตอนนี้มันพระอาทิตย์ตกมัน สองทุ่มครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็
เออ
จริงๆมีเวลาเที่ยวได้เยอะ แต่ก็คือถ้าเกิดใครอยากจะรอดูดาวก็คือแบบ ก็ดึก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 ขึ้นไปอีก
เออใช่
เนาะ
เพราะพังมันเปิด24ชั่วโมง
หรือไม่งั้นก็ต้องมาตั้ง campground ที่นี่เราก็ไม่ได้ เตรียมตัวมา campground นะคะ
campground นี่ไม่มีน้ำนะจ๊ะ
<laughs> เอ้ยแต่เขาน่าจะมีที่ตั้งแคมป์เขาน่าจะมี outlet ต่อน้ำให้นะพี่หัว
อาจจะ
ตามสไตล์แบบ มี ไฟฟ้า มี outlet มีน้ำอะไรอย่างเงี้ย ชอบ landscape มากค่ะ landscape แบบ สวยแล้วก็แบบ มีความแดง จริง ๆ มันก็ เหมือนคล้ายๆ สภาพภูมิประเทศภูเขาเดียวกับ Zion Rise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าไปอาริโซนาเพจอะไรเงี้ย Horseshoe Bend Antelope มันก็จะเป็นแบบเทือกๆเดียวกัน ซึ่งก็อันนี้คิดเดาเอาเองว่ามันก็คือ ส่วนที่ต่อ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 กันมา เพราะว่า จริงๆ Utah ตอนเนี้ยที่เราอยู่อ่ะ คือมันก็คือ เป็น border กับ เนวาดาแล้วนะคะ แล้วก็อาริโซนาด้วย อันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ผู้ร่วมทริปของเราในวันนี้ก็คือ พี่ฮัวนะคะ ทริปนี้เราคิดเร็วทำเร็วมากค่ะ ตัดสินใจกันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะมาได้ไหม
ประมาณนั้นน้อยกว่านั้นอีก
แบบไม่ถึง7 วันดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เตรียมทุกอย่าง ตั๋วเครื่องบิน
ภายในวันเดียว
รถเช่า
โรงแรม
โรงแรม ที่เที่ยวทุกอย่างภายใน
วันเดียว
1 วัน <laughs> ต้องขอบคุณพี่ฮัวนะคะ จริงๆทริปนี้เนี่ยนะเราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่จริง ๆ เราอยากไปไหนกันนะพี่ฮัว โอเรกอนปะเราอยากไปพอร์ตแลนด์แต่ว่ามันมีเรื่องไฟป่า
เออ เออใช่ใช่ ถูก
เออ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอะไรนะ อ๋อ จะไปเมน
พอร์ตแลนด์ที่แม่
พอร์ตแลนด์ที่เมน ถ้าไปพอร์ตแลนด์โอเรกอนไม่ได้จะไปที่เมนแทนก็ไกลอีก ค่าตั๋วเหมือนแบบ แพงมากด้วยอ่ะ
เออ
เหมือนมันแบบแพงเวอร์เวอร์เวอร์เลยอ่ะ แต่ว่าก็คือมันก็ไกลอ่ะเนาะ เมนขึ้นไปมันก็ต้องแบบ
เออ ไปทาง East Coast เกือบไปนะ
โอ้ ไกลมาก เราก็เลยรู้สึกว่า เออ อ่ะมีที่ไหนอีกอะไรเงี้ย ก็อยู่ดีมาจบที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้
เรามีเวลาสั้นๆก็เลยมาตกที่นี่
ใช่ก็เป็น
เพราะว่าเราอยากจะไปไอ้นี่ Salt Flat
เออ ใช่ใช่พี่หัวพูดว่าพี่หัวอยากไป
ไอ้ Salt Flat
Salt Flat นะคะ แล้วจริงๆเราก็มีเวลาแบบดูเราเที่ยวเยอะแต่จริงๆก็ไม่นะ รูปเราอาจจะลงเยอะแต่ว่าจริงๆก็คือทริปเที่ยวจริง ๆ อ่ะ คือ1 วันครึ่ง ถูกปะเพราะว่าเราอ่ะ เครื่องลงวันเสาร์แล้วก็คือโหกว่าเครื่องจะลงรอกระเป๋ากว่าจะอะไรกินข้าวเสร็จเริ่มทริปจริงๆก็บ่าย
เออ
3แล้วอะ
เออ
เนาะ
ใช่
วันนี้ full day ก็จริงแต่ว่ามันใช้ระยะทางการขับรถนานมากค่ะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง แล้วก็พรุ่งนี้เราก็บินกลับละตอนบ่ายโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็น another driving day เราก็จะขับรถ จาก Moab นะคะ กลับไปที่
Salt Lake City
ใช่เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องกลับ ฮูสตัน ที่เรารักกลับไปทำงานที่เรารักกันค่ะ